ใกล้แล้วใกล้มากๆ ใช่ค่ะ ก็ก็ไปกับพี่วิทย์ไปเลือกต้นกันไว้ค่ะอือฮึ
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ย่า
ตัวบ้าน
บ้านอะเสร็จแล้วมั้งนะ ใช่ค่ะ น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือแค่สวนกับ interior นิดหน่อย
จะได้เข้าอยู่ประมาณเดือนเดือนไหน
ไม่รู้ไม่อยากพูดนะ
ได้เลิกยัง
เพราะว่ามันก็เลื่อนไปเรื่อยๆตอนนี้นะไปปีนี้แน่นอนค่ะ อือฮึ
เห็นบอกว่าไปช็อปต้นโอลิฟมาแม่ปลาถามในไอจีว่าแบบทายซิญาญ่าซื้อมากี่ต้น
อ่า
เหมือนเหมือนจะหลายต้นเลย
หลายต้นค่ะ หลายต้นค่ะ เป็นส่วนตัวทุกคนรู้อยู่แล้วหนูเป็นคนหนูเป็นคนชอบต้นไม้ แล้วแบบอยากอยากมีพื้นที่ที่เขียวมากๆจริงๆ เพราะตอนนี้ก็อยู่แบบคอนโดใช่ไหมคะ มันไม่ค่อยมีพื้นที่เขียวเยอะ ก็หลายต้นอยู่
อย่างความหมายของต้นโอลีฟเนี่ยค่ะเราเราให้ความหมายกับมันว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ
เออเราช่วยยังไงบ้าง
มันสวยค่ะ
แค่สวยเลย
ใช่ค่ะ มันสวยค่ะ แล้วก็ชอบชอบต้นที่แบบแบบมันจะแยกออกตัวจากกันนิดนึง ไม่ได้ชอบต้นที่แบบปุ๊บอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนก็จะมีความเชื่อเรื่องว่าแบบเป็นต้นไม้มงคลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยใช่สำหรับใครที่แบบสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเรารู้ความเชื่อนี้ไหม
เหรอคะ ไม่รู้แค่รู้ว่ามันสวย อือหือ
แสดงว่าเราเลือกจากความชอบความสวยไม่ได้แบบเออเป็นเรื่องดวงขนาดนั้นฮวงจุ้ยขนาดนั้น
อ่าๆค่ะ
บะ บานไหมครับบ้านบานไหมครับบานปลายไหมฮะ
งบบานไหม
บานปลาย
คุ้ม
คุ้ม
เป็นที่จ่ายไปมันคุ้มแล้วถูกไหมคะ
แสดงว่าบานปลายแต่คุ้ม
มันคือมันคือความสุขทางใจ
เออ
เออ
และมันคือแบบสิ่งที่เราเห็นแล้วมันทำให้เรา complete
นี่
ค่ะ
ก็คือว่าเห็นปุ๊บก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อย
ก็มีต้นหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน list
ๆเออ
เพราะว่าน้องเขาใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยพี่วิทย์ก็กุมหัวนิดหน่อยว่าเอ๊ะฉันจะวางตรงไหนนะ
เออ
แต่ว่า อย่าว่าว่าหนูนู่นนี่นั่นเลยนะ แต่ว่าหนูเห็นตรงนี้แล้วแบบ connect ว่าแบบโอ้ต้องอยู่ในบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
มีมุมไหนหรือว่าห้องไหนของบ้านไหมคะที่แบบทำเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเออ
มุมโปรดมุมโปรด
ห้องนี้แหละของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ห้องนอนเหรอคะ น่าจะ อืมอืมอืม
เบทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ยครับห้องด้วยอะไรด้วยมันบานปลายไหมแบบงบที่ตั้งไว้กับตอนเนี้ย
อืมไม่ค่อยนะคะ
บานปลายเยอะไหมยายา
ไม่นะ
มองคุณแม่
ทำไมมองหน้าแปลก
อันนี้ถึง
ดูว่าปกติดูว่าแบบอย่าอือหือ
เออ
อันนี้แบบหลักแบบ
ๆไม่ถึงร้อย
กลมๆได้ไหมถึงร้อยล้านไหม
ไม่รู้
อ่
ไม่รู้
หนูไม่รู้
า
แสดงว่าตัวเลขน่าจะตกใจ
ว้ายมัน
อ๋อ
หัวมัน
แต่แต่ไม่ได้มีปัญหา
แสดงแสดงว่าตัวเลขน่าจะน่าตกใจ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ล้าน เก้าสิบเก้าพอ
อ่า
ไม่ถึง มันมันคือบ้านพักตากอากาศค่ะ
เออ
มีมีแบบว่าไม่ลง
เราไม่ได้มันไม่ได้แบบแบบวูฟขนาดนั้นใช่
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้มี limit
ค่ะ บ้านชั้นเดียว
อ๋อเหรอ
บ้านฮิวใจ
บ้านที่พัก
อะไรนะคะ
บ้านหิวใจ
ใจบ้านที่ใจ
ใช่ค่ะ ก็พ่ออยาก เพื่อนพ่อเยอะมากค่ะ ตรงนั้นก็เลยอยาก
อย่างที่บอกว่าเราขยายเวลาไปเรื่อยๆไม่กล้าบอกว่าวันที่จะเข้าไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันไหน
วันไหนเราเรามีแผนไหมหมายถึงว่าอยากจะไปพักจะไปอะไรอย่างเงี้ย
กว้าง
ไม่มีไม่มี plan แล้วไม่มีแบบมันไม่ได้ดูวันว่าต้องเข้าวันไหนเลยค่ะ ก็เมื่อไหร่ที่เสร็จแล้วก็ว่างก็ค่อยไปค่ะ <laughs> yeah
แสดงว่าถึงขั้นต้องดูฤกษ์ดูยามขนาด
ไม่ต้อง
no ไม่ค่ะ
นั้น
ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่แบบเลิกทางใจค่ะ
และทางใจด้วย
เราภูมิใจไหมบ้านหลังเนี้ยกับน้ำพักน้ำแรง
สวย
สวย
อย่าง
บ้าน
เอาหลัง
อย่างตอนนี้
นี้สวย
เออ
วินาทีที่อย่างตอนนี้ไปดูบ้านหรืออะไรเงี้ยมันเป็นไงความรู้สึกมันเป็นไงบ้างพอเราเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบว่าใกล้แล้วอย่างเงี้ยภูมิใจหรือแบบอะไรบ้างไงบ้าง
ภูมิใจมัน it's a sweet มันเป็นบ้านที่แบบหน้าตาน่ารัก เหมือนกับเจ้าของเลย
เออจ้า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ complete ดีค่ะ อือหือ
เออ
อันนี้
พี่แบร์มีมีมีพี่แบร์มีส่วนร่วมอะไรไหมครับแบบว่า
ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
เจกันสักอัน
พูดเร็วไปเหรอ
เร็วเกิน
เจกันสักอันมีไหม
no ไม่เกี่ยวบ้านหลังนี้ไม่เกี่ยวกับณเด
เออ
ชน์ It's from my mom and dad ใช่ค่ะ
เออ
ทำไมไม่อยากให้เขาส่วนร่วมล่ะคะช่วยเติมของสักหน่อย
อือหือ
เออแล้วถ้าเขา
อะไร
ไอเดียไอ
เสนอ
ไม่
เดีย
ตัวอยากจะทำ
ไม่ พี่แบร์เขาก็มีบ้านของเขาที่เขาใหญ่ด้วย อืม
ก็เลยอยากให้เป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้ให้พ่อกับแม่เอ่อต้องใช้คำว่าเรือนหอเลยเนอะเอ่อ
เออ
บ้านของเราในอนาคต ใช่ค่ะ อันนั้นก็ต้องทำร่วมกัน อือหือ
อันนี้เราจัดการเองก่อนของของคุณพ่อคุณแม่
yeah ใช่ค่ะ